สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบที่สามเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาลูตันทาวน์จะพบกับโบตันปีเตอร์โบโลจะพบกับลีดยูไนเต็ดซูสบิลลี่จะพบเล็กแฮมเวสต์บรอมวิชอัลเบียนจะพบอันเดอร์ช็อคแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับฮัดเดอร์ฟิลด์คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ตสามเวสต์แฮมยูไนเต็ดจะพบบริสตอลซิตี้คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี สี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบแบล็กพูลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี ห้าและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีอาร์เซนอลจะพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ตสามนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาอมาริเปต้าจะพบเซลตาบิโกปูกอสจะพบกับเลอันมายอร์กาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาลาซินเดฟลอนจะพบกับเซบียาคาสเตยอนจะพบโอซาซูนาเวลาเที่ยงคืนยูเนียนนิสตาจะพบกับบิเยลิวเวลาตีหนึ่งกาตาเคนาจะพบกับบาเลนเซียเออีบาจะพบกับแอตเลติกบิลเบาเวลาตีสามบาบัสโตจะพบกับบาร์เซโลนามาลากาจะพบกับเลอันโซเซดัดและเวลาตีสี่เตเนริเฟ่จะพบกับลาสพามานะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลเฟรนช์คัพกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะครับคู่ที่น่าสนใจในคืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีปงตาลิเย่จะพบกับโอลิมปิกลียงลูซิตานอสจะพบกับโอลิมปิกมาร์เซยแกงกองจะพบกับแลนลองจะพบกับโมนาโกและเวลาตีสองสี่สิบห้าเลเวลจะพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเอมโปลีจะพบกับเอซีมิลานเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาอูดิเนเซ่จะพบกับลาซิโอโตริโนจะพบกับนาโปลีเวลาเที่ยงคืนซาแลนิตาน่าจะพบกับยูเวนตุสและเวลาตีสองสี่สิบห้าโรม่าจะพบกับอาตาลันตาทั้งห้าคู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ตหนึ่งและบีอินสปอร์ตหก โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเคเซริสปอร์จะพบซีวัสปอร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาอิสตันบูลสปอร์จะพบกับเฟเนเบเช่และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกากาลาตาสลายจะพบคอนยาสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ซึ่งก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพัทยายูไนเต็ดจะพบลำปาง เอฟ ซี เวลา สิบแปดนาฬิกาเชียงใหม่ เอฟ ซี จะพบสมุทรปราการซิตี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี จะพบชัยนาทฮอร์นบิลและเวลา สิบเก้านาฬิกานครศรียูไนเต็ดจะพบจันทบุรี เอฟ ซี นะครับ และเราไปปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาปาเลสไตน์จะพบกับอุซเบกิสถานและเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอียิปต์จะพบกับแทนซาเนียนะครับ และนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ